ครับ อะไร ต้มปลาช่อนอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆ เลยเนี่ย ดูดิ นะ เมนูเดิมเมนูใหม่ ครับ อะไร ต้มปลาช่อนอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆ เลยเนี่ย ดูดิ สมุนไพรเครื่องเทศ ข่าตะไคร้ลงไป ใบมะกรูดยังไม่ใส่ครับ มะขามเปียก ใส่ จุดๆๆ ปลาลง โอ้โห นี่ ปรุงเรียบร้อย สุกแล้วครับ นี่ต้มปลาช่อน ตามด้วยต้นหอมครับ ไป แซ่บๆ ครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เลย บรรยากาศครึ้มๆ นะครับ แซ่บๆ ปลาช่อนตัวใหญ่เหมือนเดิม อร่อยๆ ด้วยกันครับ เราฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ตั้งมันเลย ปลาต้องเขาครับ ใส่กระตำถั่วครับ แซ่บๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ แซ่บเหมือนกันครับ อร่อยอร่อยด้วยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ อร่อยด้วยกันครับ